สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ Roong จะมาเล่าประสบการณ์นะคะ การรักษาโรคไข้หัดแมวนะคะ ซึ่งเป็นประสบการณ์จากผู้เลี้ยงแมวนะคะ ซึ่งน้องเผือกเนี่ย เขาได้เป็นโรคไข้หัดแมวนะคะ ซึ่งเกิดจากเชื้อไวรัสชนิดหนึ่งนะคะ ที่ชื่อว่า พาโวไวรัสค่ะ น้องเผือกนะคะ เป็นลูกของน้องไมค์ค่ะ เขาเกิดเมื่อวันที่สองมีนาคริสต์ศักราช สองพันยี่สิบ นะคะ ซึ่งคอกของน้องเผือกเนี่ย ก็จะมีสองตัว มีเขาและน้องสาวชื่อน้องเปิดนะคะ แม่ของเขานะคะเป็นแมวเปอร์เซียแท้ พ่อของเขาเป็นแมวไทยธรรมดาค่ะ น้องเปิดน้องสาวของเขานะคะ เสียชีวิตเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม ปีนี้นะคะ ซึ่งก่อนหน้านั้นหนึ่งวันนะคะ เป็นช่วงกลางวันของวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมนะคะ น้องเปิดเขาก็ได้มีอาการอาเจียน เป็นเมือกสีเขียวนะคะ แล้วก็ทานอาหารไม่ได้นะคะ เป็นอาการแค่หนึ่งวันเท่านั้นเองค่ะ ตอนแรก Roong ก็คิดว่า เขากินอะไรแล้วแพ้หรือเปล่า หรือว่าออกไปเล่นคางคกแล้วโดนพิษคางคกหรือเปล่า ซึ่ง Roong ไม่ไม่คิดว่าเขาจะเสียชีวิตเร็วขนาดนั้น ก็คือกลางวันวันที่ ยี่สิบแปด อาเจียนแล้ว เช้าวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม ประมาณ แปดโมงเช้า เขาก็ได้เสียชีวิตลงนะคะ สำหรับน้องเปิด หลังจากนั้นนะคะ วันที่สองสิงหานะคะ น้องเผือกก็มีอาการค่ะ ช่วงเช้าวันที่สองสิงหานะคะ น้องเผือกก็มีอาการเป็นไข้ค่ะ ก็คือเสื่องซึมนะคะ Roong ก็กลัวว่าเขาจะเอ่อเสียชีวิตเหมือนน้องเปิดนะคะ ซึ่ง Roong ก็ไม่ไม่ทราบสาเหตุนะคะ Roong ก็เลยรีบพาไปโรงพยาบาลนะคะ ในช่วงสายของวันที่สองสิงหา ก็หมอก็ตรวจเลือดนะคะ แล้วก็ วัดไข้ต่างๆนะคะ ก็พบว่าเขาเป็น โรคไข้หัดแมวนะคะ ซึ่ง หมอก็ ให้ยา เป็น ยาฉีดนะคะ สารน้ำให้ใต้ผิวหนังนะคะ แล้วก็ มีการ ตรวจลำไส้อักเสบ แล้วก็ตรวจเลือดนะคะ ค่าใช้จ่ายวันแรกก็ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ บาทค่ะ วันที่สามสิงหานะคะ เป็นวันที่รักษาวันที่สอง ก็ เอาน้องเผือก ไปไว้ที่โรงพยาบาลสัตว์นะคะ ก็มีค่าใช้จ่ายทั้งหมด แปดร้อยยี่สิบ ค่ะ ก็มีการ ให้น้ำเกลือด้วยนะคะ พอผ่านไปวันแรก Roong ก็รู้แล้วแหละว่า น้องเผือกอะมีโอกาสรอด เพราะว่า เช้า ของ วันที่สามสิงหา คือเขามีอาการ ยังร่าเริงอยู่นะคะ ก็คือ ดีขึ้นกว่าเมื่อวาน Roong ก็คิดแล้วแหละว่า มีโอกาสรอดนะคะ จากนั้นนะคะ วันที่สามของการรักษาค่ะ ก็มีค่าใช้จ่ายทั้งหมด เจ็ดร้อยสิบห้า บาทนะคะ เป็นยา เม็ดถ่ายพยาธิ หกสิบ ค่ายาฉีด หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วก็มีการ ให้สารน้ำใต้ผิวหนัง มียากินนะคะ แล้วก็มี ยา ฉีด เสริมภูมินะคะ ยากินเป็นยากินปรับเสริมภูมิทางเดินอาหารนะคะ ซึ่ง Roong ก็รักษาทั้งหมด สามวันนะคะ ค่าใช้จ่ายในการรักษา น้องเผือกสำหรับโรคไข้หัดแมวนะคะ สามพันหกสิบห้า บาทค่ะ จริงๆทางคุณหมอเขาแนะนำว่าควรจะ มาดูอาการให้ครบเจ็ดวันนะคะ แต่ Roong ดูแล้วก็ เขา มีอาการดีขึ้น อาการดีขึ้นทุกวันทุกวันนะคะ Roong ก็เลยไม่ได้พาไป พบแพทย์อีกนะคะ นอกจากว่า หลังจากนั้นวันที่สามสิบสิงหานะคะ Roong ก็พาเขาไปทำหมันนะคะ เพราะว่าเขาไปมีเพศสัมพันธ์กับ ตัวผู้ที่มาจากที่อื่นนะคะ เพื่อนๆต้องระวังนะคะ สำหรับโรคไข้หัดแมว ซึ่ง ถ้าแมวอายุน้อยนี่มักตายอย่างรวดเร็วเลยค่ะ คือ หนึ่งวันค่ะ เสียชีวิตแล้ว อัตราการตราการตายของลูกแมวนี่อยู่ระหว่าง ยี่สิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวค่ะ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามา รับฟังรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ